ถ้าหากว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนยังมีความหวังยังมีความฝันนะครับแสดงว่าวันต่อๆไปเนี่ยย่อมมีความหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะวันนี้ผมเองก็มีความฝันและมีความหวังอยู่เสมอนะครับ สวัสดีครับผม kru chai อย่าลืมกดใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้นี่ผมมาคุยกับเพื่อนๆมาเล่นกับเพื่อนๆนะครับนะเหมือนทุกๆวันอีกเช่นเคยนะครับ ถามว่าวันนี้เนี่ยผมเองนะครับนะมีความหวังมีความฝันมาตลอดชีวิตนะครับว่าอยากจะมีเจ้าของอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างนึง นะครับ หวังมานานแล้วนะครับแต่พยายามทำมาหลายอย่างนะครับแต่ยังไม่ตอบโจทย์ความฝันของตัวเอง ยังไปไม่ถึงไหนยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะพยายามมองหาธุรกิจที่มันสมบูรณ์แบบนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเรารู้ดีว่ามันวันนี้ไม่มีความสมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้แต่ผมเองก็พยายามมองหานะครับ จนกระทั่งมาเจอโอกาสทางธุรกิจหนึ่งที่เรียกกันว่า Affiliate Marketing shop genix นะครับ ผมถือว่าเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ถามว่าใน shop genix เนี่ย ผมมองเห็นอะไรครับ นะผมมองเห็นภาพใหญ่นะครับนะผมไม่ได้มองเป็นธุรกิจเล็กๆผมมองว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับ ถามว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันใหญ่อย่างไรนะครับเพื่อลองมาลองมาคิดเล่มาพิจารณาเล่นะครับผม ถามว่าวันนี้เนี่ยการที่มีร้านค้าเยอะๆหรือว่ามีห้างเยอะๆเข้ามารวมนะครับใน shop genix นะครับ อย่างเช่นว่าเซ็นทรัล อ่าเซ็นทรัลนะครับเป็นห้างใหญ่เพื่อนก็รู้จักใช่ไหมมีเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยบิ๊กซีครับ วัตสันครับนะคิงพาวเวอร์ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับลาซาด้าช้อปปี้นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งว่าสายการบินไทยสมายใครยังไม่เคยใช้บริการกับใครบ้างไม่รู้จัก แม้กระทั่งว่าร้านบานาน่านะครับที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับโง่มโปรนะครับ หรือว่ากอนวีนะครับหรือว่า Adidas นะครับและอีกหลายๆร้านเข้ามารวมนะครับ ตามมาวันนี้ปราบเยแต่ผมเห็นเกลืออะไรครับ วันนี้เนี่ยเรามาเจอโอกาสตั้ง shop genix นะครับถือว่าโชคดีมากนะครับตากับว่าเราเนี่ยได้เป็นหุ้นส่วนกับพวกร้านค้าพวกเนี้ยพวกห้างที่ผมยกตัวอย่างไปเล็กเดียวนะครับ ตากับเราได้เป็นหุ้นส่วนนะครับ นะกับเซ็นทรัลกับบิ๊กซีกับช้อปปี้กับลาซาด้าอีกหลายๆร้านอันนี้คือการเป็นหุ้นส่วนนะครับเพราะการที่เรามาเป็นหุ้นส่วนกับ shop genix ตากับเราเป็นหุ้นส่วนกับร้านพวกนี้ด้วยนะครับ ตามมาในร้านพวกนี้มันมีอะไรครับมันมีสินค้าเป็นล้านล้านชิ้น ในแต่ละห้างในแต่ละร้านค้ามีสินสินค้ามากมายเหลือเกินนะครับ นะตาก็ว่าเรานี่ได้รับลิขสิทธิ์ของสินค้าพวกนั้นด้วยที่เราสามารถทำตลาดได้ อันนี้คือภาพใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ อันนั้นวันนี้ใน shop genix นะครับนะไม่จ่ายธุรกิจเล็กๆ ไม่จ่ายเป็นเพียงแอปจ่ายบิล ไม่จ่ายแอปเคาน์เตอร์เซอร์วิสธรรมดา เพราะการจ่ายบิลการเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับ แต่ที่มันยิ่งใหญ่มากคือวันนี้ shop genix มีสินค้าเป็นล้านล้านรายการที่เราสามารถช้อปปิ้งและได้เงินคืน นะครับใครช้อปปิ้งเราก็ได้เงินคืนเพื่อนช้อปปิ้งเพื่อนก็ได้เงินคืน เราแนะนำเพื่อนมาช็อปเราก็ได้เงินคืนเพื่อนก็ได้เงินคืนนะครับ นะทุกคนนี้ต่าง win-win นะครับนะต่างสองฝ่ายนะครับนะดีใจต่างสองฝ่ายเพราะใครใครช้อปปิ้งก็ได้เงินคืน อันนี้คือสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเราสามารถจะนำสินค้าพวกนี้นะครับนะทำการตลาดได้นะครับไม่ว่าทำการตลาดแบบขายแบบ ขายออนไลน์ทั่วไปก็ได้แต่ใครชอบ นะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบขายออนไลน์อยู่เอาสินค้าในห้างพวกนี้ไปขายออนไลน์ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเหมือนผมนี่ไม่ชอบขายเรามาทำแบบ Affiliate Marketing ก็ได้นะครับ มารวมการโปรโมทแอปก็สามารถสร้างรายได้มากมายมหาศาลนะครับนะเหมือนที่หลายๆคนเขาได้มาในวันนี้ บางคนมารับมากว่าห้าหมื่นบาท บางคนรับมากว่าแสนบาท บางคนรับเป็นล้านต่อเดือน แต่ผมเองก็เป็นหมื่นๆเป็นหลายหมื่นเลยกันนะครับนะอันนั้นวันนี้นะครับถ้าว่าใครสนใจอยากจะศึกษาเรื่อง Affiliate Marketing นะครับ นะอย่าลืมนะครับกดลิงก์บนโพสต์นี้สมัครนะครับ หรือว่าทักมานะครับนะที่ kru chai ก็ได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับ นะตามเบอร์โทรศัพท์นะครับนะศูนย์แปดสี่หนึ่งเก้าสี่ห้าแปดเก้าห้านะครับ นะอย่าลืมนะครับ นะใครสนใจจะศึกษาที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างจริงจังนะครับ นะกดลิงก์บนโพสต์นี้สมัครหรือทักมานะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดใจกดแชร์ให้ kru chai ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม